บอสจะมีอะไรให้เล่นอีกไหมบอส
เออรอ เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ มาครับมาครับมาครับ ประชาชนตัวเล็กตัวน้อยมาครับมารวมครับเอ้ยเอ้ยควิกควิกควิก ประชาชนตัวเล็กตัวน้อยมาฟังตรงนี้ครับ เอ้ยข้างหลังอ่ะ
ตัวอย่างน้อยอ่ะ
เอ้ยไอ้โง่ๆข้างหลังอ่ะตามมาดิ
ไอ้โง่วะ
นู่นอ่ะเอ้ยโทษครับพี่เฮ้ยข้างหลังอ่ะมาตามมาหน่อย
เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้ไป
ได้ของดีไงเทล
เฮ้ย LK ตามครับมี
เอ้ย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 ตื่นตื่นมาครับมาครับเหรอครับ เข้ามาฟังครับเดี๋ยวเพิ่งจีบกันนะครับมาครับรีแฟกรีแฟกจะท็อปมาครับ เหรอครับโอ้เหมย มาครับเก่งมากครับทุกคนเมื่อกี้นี้โอ้โหยิงกันอย่างคมนะครับ
เริ่มแล้วเหรอครับเมื่อกี้
หุบปากนะครับหุบปากนะครับอยากได้อะไรครับอยากได้อะไรพี่ตอบแทนไหมสำหรับผู้ที่โง่ๆตายๆไปครับ
เงินคนละเอ็มครับ
กาชาห้าลูก
เอากาชานะกาชานะโอเคโอเคกาชานะครับ เดี๋ยวจะแจกกิฟต์ออนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
มามารีบมารีบมายังทันอยู่ยังทันอยู่
ฮะ
โอเค
แจกเคียแล้วมันดีว่ากิฟต์ออเนี่ยหาก่อน
อย่าอย่าใส่เลขผิดนะครับ
แจกอะไรดีวะโหลด อะไรนะ
เงินคนละบาท
เงินคนละบาท
ไม่มีความหมาย
เราได้ยี่สิบไงถ้าถ้า
เดี๋ยวเดินดูก่อน
คนละสิบลูกครับ
แบ่งปันครับพี่
อะไรนะคนละสองลูก
โอ้โห ได้อะไรอะสองลูกเหล็กเหล็กสิบห้าอัน
คนสิบลูกก็ได้ครับเทลเราก็ได้เพิ่มไง
เดี๋ยวจะแจกนะครับไวเบคนละอันนะครับทั้งเมืองนะครับ
เฮ้ยแล้วแล้วคนที่มี story เขาจะไม่โดนปล้นเหรอครับ
ทั้งแม่งมันอะ
คนที่ไม่เล่นช่างแม่งแม่งแม่ง
กาชาทั้งเมืองครับ
เอาเฮียอะไรมันดีวะ
กาชาคนห้าสิบลูกครับ
กล่องจุนคนละอันนะครับมาครับ
เอาไปจูนทำอะไร
อันนี้กาชาวีแล้ววะ วี สิบแปดใช่ปะ
ถ้าไม่จูนก็เอามาเอามา
คนละลูก
เปิดเลยครับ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 อยากรู้ว่าใครจะโชคดีได้สตุ้งสแตมได้รถ
ไอ้แบ็คมึงเปิดเลยป่ะเรือมึงเก็บ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับเปิดเลยครับ
ไอ้เทลเก็บไว้
โอ้ยเย็ดลูกเดียวได้สแตมเย็ด โอ้ยเย็ด
กูได้กล่องเอ็มนายสองอัน
เฮ้ยกูได้
โอ้ยเหี้ยเรื่องนี้จัด
ไม่ได้กาชาไม่ได้ครับ
ดีเทลได้เศษ
โอ้ยยี่ได้เหล็กสองอัน
ตุ้งไม่เปิดนะตุ้งไม่เปิด
โอ้ได้เพชรแดงเจ็ดอัน
เฮ้ยใครได้สแตมมากูขอหน่อยได้ไหมใครได้วะ
ได้ได้สแตม
สองอัน
ได้สแตมอ่ะ
ได้ทองสลึง
ขออีกห้าลูกได้ป่ะขออีกห้าลูก
เอาอีกได้ไหม
ได้ได้เหล็กสอง
พอแล้วครับเดี๋ยวรอบหน้าครับเดี๋ยวเล่นกิจกรรมถัดไปก่อนนะครับเด็ก
ครับครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
ๆแล้วใครหลบพอวะ
ได้เหล็กสองอันครับ
รอกิจกรรมจบ
ไปเข้าแถว
เฮ้ยเข้าแถวดิเข้าแถวไป
เข้าแถว
เฮ้ยอย่าดื้อได้ป่ะน้อง
กูเปิดไปลูกนึงได้เหล็กอะ
ทุกคนนะครับ
ไม่ได้สแตมป์
หมดงานเฮ้ยฟังเห็นฮอเห็นเฮลิคอปเตอร์ข้างหลังผมไหมครับ
เห็นครับ
ผมจะไล่ยิงพวกคุณนะครับแล้วคุณเห็นเวทเจ็ตข้างหลังไหมครับสิบกว่าคันยี่สิบกว่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมกูขอแล้วมันจะโกกันทำไมวะกูยิงตายให้หมดตรงนี้เลย
ฟังก่อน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 
เวทเจ็ตขึ้นได้ประมาณประมาณสิบคนนะครับ พวกคุณต้องเอาชีวิตรอดนะครับขับเวทเจ็ตนะครับหนีรอดปลอดภัยนะครับเป้าหมายของพวกคุณนะครับ
โอเคคันซ้ายสุดนะไอ้ลำซ้ายสุดนะ
ขับไปไหนอะครับ
ขอบเขตนะครับ
เป้าหมายของคุณคือต้องขับไป ขับไป
อ้วนอ้วน
ใครที่ขับไป ใครที่ขับรอดไปถึงใครที่ขับรอดไปถึง สถานที่นะครับที่ผมจะพูดนะครับตั้งใจฟังนะถ้าฟังได้ยินปุ๊บแล้วเตรียมวิ่งนะครับอย่าเพิ่งไปหยุดเอ้ยเอ้ย ยังยัง นี่เป็นลิงกันหรือไงวะ
พูดเลยครับพูดเลย
ค่ายทหารครับวิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลยครับเอาชีวิตให้รอดนะครับผม
กูโดนเหยียบกูโดนเหยียบกูโดนเหยียบ กูใครเหยียบกูเนี่ย
เฮ้ยไอโลไอโลขับหอยกูนะโมช่วยกันยิงหน่อย
จะไปกินนี่น้องเอาชิบหายโดนโดนปล้น
ขอปืนหน่อยขอ
แอดมินคนไหนว่างวะไอ้แบงค์แบงค์
แบงค์แบงค์
ไอ้แบงค์ไปกับใครก็ได้กันจังก็ได้ไปกับกันจังอะไล่ยิงมันอะไป ไอ้โลโลมากู
โอเคโอเคพี่
โลขับหอยกู
ได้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 
เร็วๆมันไอ้นี่กันแล้วเร็วๆมันไอ้นี่กันแล้ว ขึ้นมาเลยครับมายิงนะครับขึ้นมาช่วยยิงหน่อยครับ ที่รักขึ้นมาเลยครับที่รักขึ้นมาเลยครับขึ้นมาช่วยยิงหน่อยครับผม ไอ้โล หันข้างเร็วกูจะยิงมันเร็ว ขอแม่งตายห่าตายโหงอ่ะไอ้พวกเหี้ย ไอ้ว่าแต่เขาดักเกิดไม่ดูตัวเองเลยเหี้ยยิงไม่หยุดไอ้โลมันจะขับมึงไปดักมันบินไปแล้วนะมึงไปยิงมันสิโล เร็วๆมึงบินเร็วๆสิ
สลับที่นั่งยังไงน่ะ
ไปดักแถวค่ายทหารก็ได้โลขับไปเรื่อยๆแถวค่ายทหารอ่ะ
พี่ข้างบนอ่ะเอาข้างบน
กดชอช้างครับน้องโง่อะไรเนี่ยน้องกดชอช้าง ตายใจสัตว์ โอเคที่อยากยิงมันวางอยู่ไหนวะ
ลงน้ำไปแล้ว
แต่มันจะเหลือรอดสักลำไหมเนี่ย ปล่อยให้มันขับไปไอ้นี่ก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ
พี่นนท์แจกกาชาคนละอันใช่ปะ
เออยิบอคนละหนึ่ง ใครวะไม่มี LK อยู่ขอยิงแม่งหน่อยวะไอ้บ้องไอ้เหี้ยดูดกัญชามึงกูกูกดจมอ่ะ กูกดจมอ่ะไอ้เหี้ยไม่พังวะพังแล้วควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว ตาย
เรียบร้อย
ต่อไปไหนต่อ
ไปดักค่ายทหารมันต้องไปค่ายทหารจุดนัดพบค่ายทหาร
ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่เจอเดี๋ยววะ กดจมอ่ะ หมอน่าจะทำงานตาเหลือกอะช็อตนะ โลไม่เจอใครเลยโลเป็นไหมเนี่ยมึง warp เลยมึง warp หาเลยเออโกงดิอะไรโกงได้โกงเสกได้เสก ไม่มีแล้วตรงเนี้ยเชื่อกูดิไปดักแถวค่ายทหารเลยมันจะถึงแล้ว ดักแถวค่ายทหารน่ะ นี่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 กูเห็นอยู่แบบไหนนี่นี่นี่รถรถรถจัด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 อันนี้เฮ้ยไหนวะ เฮ้ย ยิงไม่ได้วะ กูไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยเจอละ ตายทั้งลำในสัตว์ เฮ้ยถ้าถ้าเขาถ้าเขาจอดแล้วไม่ต้องยิงนะถ้าเขาจอดแล้วอะถ้าเขาลงจอดภาคพื้นแล้วไม่ต้องยิง มีบอยมีบินมาว่าลมหาดิมันมีแบบ มีใครไม่มาอีกป่าวะไอ้เหี้ยเป็นนี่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 ป่ะใช่ป่ะ
ไหนวะพี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงกำลังลงจอดเลย เฮ้ยไอ้โล่เร็วๆสิกูจะยิงมัน โอ้มันจอดแล้วไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ไม่ทันแล้วมันจอดแล้ว เฮ้ยเอา พอแล้วพออย่างยิงพอแล้วพอแล้วขอจอดแล้ว
ข้างบนยังไม่จอดเลย
นี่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 ซ้ายมือโลบวะทำไมอ่ะ เอาให้พังเอาให้พังเอาให้พัง กดจมอ่ะ อืมสมหน้าเฮียโง่ มีปะความหาดิ
มันยังพี่กำลัง
หมดแล้วมั้ง แล้วรอดมาสามลำมาจากสิบลำอ่ะ
<laughs>
หมดแล้วปะ
หมดแล้ววะหรือว่ามันยังไม่มาวะ
โอ้โหตายเต็มเลย <laughs> คีราตายวายนอนตายเป็นผักเลยบอกดีให้เวลาหนึ่งนาทีถ้าไม่เข้ามา
น้ำโมน้ำโมประกาศหน่อยดิ
ให้เวลาหนึ่งนาที
ผมขับฮออยู่ไง
รีบลงจอด
ประกาศว่าอะไรนะพี่รีบลงจอดใช่ไหม
เออรีบจอดค่ายทหารให้เวลาหนึ่งนาที มันต้องมีพวกแอบอะ
พี่พี่เห็นปะพี่
ไหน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 แต่ว่า เอ้ยดีแฟกดีแฟกอุ้ยเฮ้ยยิงไม่ได้อันนี้สอยดิอันนี้สอยดิยิงไม่ตกดิ เฮ้ยโลกกูยิงเองมึงเฉียงขวาหน่อยอันนี้นะยิงไม่คมเฉียงขวาหน่อย <laughs> ลวงลวงลวง
ระเบิด
เรียบร้อยตาย <laughs> จะถึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
พี่อ๋อดีมันดีไม่แก้ผมเห็นอยู่แบบ
ไปลงล่างเลยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วรอดกี่ลำวะดูดิ
พี่ข้างบนเนี่ยพี่พี่ข้างหน้าเนี่ย
มึงยิงดิยิงให้นี่ยิงเอ้ย เฮ้ยพอแล้วขอจอดแล้วพอพอพอ
โอเคโอเค
ถ้าเขาจอดแล้วไม่ต้องยิง
มีวะ
โหหลายลำอยู่เนี่ยรอดหลายลำเลย รอดหนึ่งสองสามสี่ สี่ลำอะ รอดสี่ลำอะ อันนี้ถือว่ารอดปะห้า ฮัลโหลครับตรงนี้ตรงนี้คือตรงนี้คือนายกชุบหรือเปล่าครับหรือเรารอด
รอด
สวยครับสวยครับสวยโอเคครับยืนรอไว้นะครับยืนรอไว้เดี๋ยวรอรับรางวัลนะครับแป๊บนึง
เอาเราไปชนเขาแล้วเปิดทำไมอ่ะแบ๊ก
ผม ขับเดี๋ยวนุ้ย
ไปชุบเขาเลยตรงนั้นเขาได้ไม่ใช่เหรอ
ขอรอดป่ะตรงนั้นอะกลุ่มนั้นรอดป่ะ หนึ่งสองสามสี่ สี่ลำ ห้า ห้าน่าจะรอดหกว่ะรอดหกลำจากสิบกว่าลำอ่ะ
เยอะพี่ทำอยู่
นี่แจกยาคนละสิบลูกไป <coughs> ช่วยแจก เฮ้ยอะไรอ่ะไอเวนี่อะไรอ่ะคนเดียวเลยเหรอมึงเนี่ย ฮัลโหลครับอันนี้รอดคนเดียวเลยเหรอครับ
รอดอยู่ฮะ
อ้าวแล้วเราไม่รับเพื่อนรับฝูงมาเลยหรือไง
ไม่มีอ่ะก็ไม่มีใครขึ้นมาผมอ่ะผมไปก่อนอ่ะ
เออเรากะรับจบคนเดียวเลยไง
มันไม่มีใครมากับผมอ่ะ
เอากระชายกูหน่อยดิสักสักเออ
ผมรีบมาก่อนอ่ะ
สักพันลูกกูจะมาแจกฮัลโหล ไอดีสี่แปดสาม
ผมลงมาคนแรกนี่คือโดนยิงก่อนเลยนะ
เราโซโล่เดี่ยวเลยไงฉายเดี่ยวโชว์เลย เอาช้าหน่อยไอดี สี่แปดสามเอาพันลูก กิบแจก ได้ยินไหมเนี่ยสักคนหนึ่งเฮ้ย
แป๊บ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 พี่สี่แปดสามใช่ไหม
อืม
เอากี่ลูกพี่
พันเดียว
โอเค
เวลาแจกให้ โลละแจกนะใครรอดอ่ะขอสิบลูก อ่าเห็นเองสันโดษไม่เพื่อนไม่มีพ้องพี่ให้เองยี่สิบลูก มันกินไม่ได้
ไอ เอ็น วี ไอ เอ็น วี ทับ ไอ เอ็น วี
มันกินไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยแจกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อุ้ยเอาไปที่พันหนึ่งเนี่ยดึงคืนไปเลย มันกินไม่ได้ทำไมปิดกิฟทำไมอ่ะ เปิดกิฟตอนนี้ได้ปะ
เนี่ยทับ ไอ เอ็น วี พี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เปิดกิฟประชาได้ปะ
ไม่น่าได้ต้องรีสคริปต์ป่ะ
เอา
อันนี้กี่เท่าไหร่สิบลูกเหรอ
ยี่สิบไอคนเนี้ย ดึงคืนไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยลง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 รอดรอดพี่ครับรอดครับพี่
ครับรอดครับสามคนครับ
รอดครับลงสาม
คนไหน
อยากได้อะไรครับอยากได้อะไร
อยากได้กาชาครับ
อยากได้รถใหม่ครับ
อะไรก็ได้ครับกาชารถ
อยากอะไรครับคนละสิบลูกครับไปครับคนละสิบลูกนะต่อแถวครับเด็กๆสิบพอ
ยี่สิบได้ป่ะ
ครับผมไม่เรื่องมากครับเท่าไหร่ได้ครับ
ของฟรีครับ
ครับผมไม่เรื่องมากเหมือนกันครับ
กิจกรรมต่อไปแล้วดูก่อน
ของครับ
เฮ้ยเหี้ยเลยตกใจหมด
กาชาสิบแปดใช่ป่ะพี่
ใช่ วี สิบแปด วี สิบแปด พี่
วี สิบแปด
ไล่ลบเครื่องบินเลยนะพี่
ใช่ถ้าแสกแล้วก็ลบเครื่องบินเลย
โอเค
โอ้จิตใจมึงเหี้ยมมากเลยนะเขาวิ่งหาเครื่องบินกันมึงมากันสองคน
มาสองคนด้วย
จอดก็จอดรอแล้วก็มีแต่คนวิ่งผ่านนะ
ไปไปรับข้างๆเฉยงง
คันเขามาห้าคน
นโม
ฮะว่าไงพี่
ลองลองกิฟให้แปดสองสองเลยนะอันโอ้โหมันเนี่ย
ไปหมดแล้วเนี่ย
แปดสองสองกิฟให้พี่อ่ะ
จอดครับจอดจอดครับจอด
จะดูรูปมันได้ชิ
อ่ะอันลูก
เป็นไงบ้างครับโดนยิงบ้างหรือเปล่า
ไม่โดน
ไม่
โดนขาลงครับ
โดนแต่
คน
ไม่ตายครับ
ก่ำเกิน
โดนแต่ว่าไม่ตายครับป้า
อืมเก่งมากครับทุกคน เงินคนละบาทเนาะมา
ฮะฮะ
ฮะ
ทำไมรอดเยอะจังเลยกี่คนเนี่ย
สิบสอง
สิบสองครับ
มันขึ้นที่สองคนเหรอ
เออใช่ครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
เราของรางวัลเลยครับ
เลยครับ
เดี๋ยวมีคนมาแจกของนะครับรอแป๊บนึง
เอ้าป้าจะบิดปะเนี่ย
ไม่บีครับเดี๋ยวมีนายกมานะ
หลอกให้ดีใจแล้วก็เดินจากไปหรือเปล่า
ครบยังนะโมขาดปะ
ครบแล้วพี่
อ่ะยังมีตรงนี้อีกนี่
อ๋อเดี๋ยวตรงนี้พี่แบงค์กระจัง
นี่ตรงนี้ตรงกูอยู่อ่ะ
ตรงพี่เหรอ
อืมรออีกลำหนึ่งแม่งอยู่ครบเลยสิบสองคนไอ้เหี้ย
โอ้โหเอ่อรบกวนไม่วางวางลงได้ไหมฮะผมจะดูทีละคน
พี่
อ่ะมา
ฮะ
มีอีกปะ
มีมีอีกอันหนึ่ง
มีอันหนึ่งใช่ปะ
พวกโง่ๆมักจะนอนตายแบบนี้แหละครับปกติครับไม่ต้องตกใจนะพี่ไรผู้ที่ตายระหว่างทางนี่ยังไงเนี่ยดึงมันมาได้ปะ
หมอหมอหมอ
รู้ว่าหมอแต่แบบถ้ามันอยากเล่นต่อดึงมันมาก็ได้ อีกอันเล่นอะไรเนี่ยวะมันกว้างไปว่ะดูทรง
ให้เขามารวมที่ไหนค่ายทหารประหลาดใครอยากเล่นกิจกรรมรอบสุดท้ายอะ
แป๊บนึงดูก่อน
ประกาศไหม
เหมือนมันกว้างไปปะวะสนามม้าไหมว่าน่าจะแคบกว่า
สนามม้าเฮ้ยผมว่าสนามม้าได้เลย
เออสนามม้า